วันนี้ประเทศไทยกำลังเดินไปผิดทางนะครับกำลังหลงทาง หลงทางนะครับ และตกขบวน เพราะตอนนี้เส้นทางสายไหมมีทั้งหมด ห้าสิบ กว่าประเทศที่ร่วมมือกัน ทุกประเทศที่ร่วมมือกับจีนในการทำเส้นทางสายไหม One Belt One Road นะหรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเนี่ยได้รับประโยชน์กันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของโควิดนี้ แต่ไทยตกขบวนครับ ไทยไม่ได้อยู่ในส่วนร่วมของหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง แม้กระทั่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาเชื่อมไปต่อที่ สิงคโปร์เนี่ย ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์เนี่ย ก็ ถูกล้มเลิกไม่ได้ทำ ดังนั้นไทยจะ คบกับใครนะครับ ที่จะทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตและพัฒนาต่อไป คบอเมริกานะครับ อเมริกาก็จะมีสองท่าน คือนายทรัมป์กับนายไบเดน ผมเปรียบเทียบนะครับใน สามก๊กเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนายทรัมป์เนี่ยผมเปรียบเทียบว่าเป็นโจโฉนะครับ โจโฉเนี่ย มันเผด็จการนะครับ สั่งอะไรก็เหมือนนักเลงโต จะเอากูหรือจะเอามึงอะไรประมาณนี้ เอาข้างกูหรือเอาข้างมึงเนี่ยนี่คือลักษณะของนายทรัมป์ นายไบเดนขึ้นมาก็จะเป็นคล้ายๆซุนกวนครับ ก็คือใช้กลยุทธ์การทูตหลอกใช้ชาวบ้าน ให้ทำตามนโยบายของตนและต่อต้านจีน หรือต่อต้านเล่าปี่ ส่วนจีนผมก็ถือว่าเป็นเล่าปี่ เป็นพันธมิตรที่ดี แล้วก็ยังมีความจริงใจในการช่วยเหลือ สังเกตจากหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางทุกประเทศนะครับ ห้าสิบ กว่าประเทศเนี่ยได้รับประโยชน์จากจีนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การก่อสร้างหรือเทคโนโลยีวิศวกรรมนะครับ ห้าระเบียงเศรษฐกิจนะครับของโลกนะครับ ซึ่งตัดอเมริกาออกระหว่าง เอเชียกับยุโรปนะครับ จะมีถนนหนทาง จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง จะมีรถไฟธรรมดานะครับ ความเร็วปานกลางนะครับ จะมีท่อส่งน้ำมัน จะมี เขตเศรษฐกิจพิเศษนะอาจจะเป็นไชน่าทาวน์ขึ้นมานะครับ นะในการส่งขนส่งสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็ มีโรงแรม มีร้านอาหาร มี ศูนย์การค้านะครับ มี ศูนย์ค้าส่งนะครับ มีถนนหนทาง มี มี พาหนะนะรถ จักรยานนะลู่เลนจักรยานเลนจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับเลนสามล้อไฟฟ้านะครับ ที่ใช้ความเร็วต่ำนะไม่ใช้ความเร็วสูงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะเป็น smart city นะครับ เป็น green economy นะครับ ผมกำลังตั้งคำถามครับ ว่าไทยไปจับมือเนี่ยไปร่วมกับอเมริกาไปร่วมทำอะไรครับ ร่วมฝึกการรบนะ จะไปทำสงครามกับใครครับ ปัจจุบันนี้เราต้องร่วมการค้าครับ อเมริกาไม่ได้ช่วยการค้าอะไรกับเราเลย ถ้าเราทำร่วมกับจีนเมื่อไหร่เนี่ย ผลไม้เราก็ขายได้นะครับ ทุกอย่างเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ สินค้าเราก็ขายได้ นะครับส่งออกไปจีนได้ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ต่างๆนะครับหรือว่าทางทางด้านสุขภาพนะครับจีนเชื่อถือของเรามากนะครับทางด้านอุตสาหกรรมแล้วก็พึ่งพาจีนได้ในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตนะครับการค้านะครับการลงทุนนะครับจีนมีเงินเยอะแยะลงทุนได้เยอะแยะนะครับ รวมทั้งเรื่องของการเงินด้วยซึ่งจีนก็เป็น เรียกว่าเป็นต้นแบบของการเงินที่ไม่ถูก อเมริกันแทรกแซงนะครับ เป็นการเงินที่เป็นอิสระนะครับรวมทั้ง digital economy ต่างๆนะครับอาลีบาบาอะไรต่างๆเทนเซ็นต่างๆนะครับรวมทั้งเทคโนโลยี ห้าจี ด้วยนะครับนะหรือว่าดาวเทียมนะหรือแม้ท่านจะไปดวงจงดวงจันทร์เนี่ยท่านก็สามารถพึ่งจีนได้ท่านจะทำถนนหนทางทำสะพานร่วมทุนกันครับเรียนรู้จากจีนครับนะครับ ซี แอนด์ ดี ครับเรื่องการทำ รถไฟความเร็วสูงก็ได้นะครับ เรื่องรถไฟฟ้ายานยนต์ อี วี ก็ได้ได้ทุกอย่างครับ ถ้าท่านไม่พึ่งจีนผมมองไม่ออกว่าในยุคปัจจุบัน สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ประเทศไทยจะไปพึ่งใครที่ทำให้ประเทศพัฒนาถ้าท่านไม่พึ่งท่านก็ยืนอยู่อย่างนี้ครับอยู่ได้นะครับไม่ตายแต่ว่าก็ไม่โตนะครับ